พระมังกรดำ ครับผมสวัสดีครับบ่าวเปานะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับพร้ามังกรดำวันนี้นะครับ ตัวนี้คมทนทานนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วลองใส่แล้ว อ่า ดีนะครับผมตัวนี้กลับขึ้นมาซื้อซ้ำอีกนะครับหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมนะครับผู้เดียวนะครับผมอ่ามื่อนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ฟันนี่ครับกิ่งไม้เครือไม้ใหญ่ๆอย่างสีให้เบิ้งนะครับ ผมว่าเหล็กมันจะทนทานแข็งแรงสำไหนครับมาเอามาเบิ้งกันเลยครับนี่ครับอ่ากิ่งไม้ใหญ่ๆเนาะครับเนาะอย่างสีเนาะฟัน เห็นบ่ครับเหล็กมันดูดเนื้อไม้ดีขึ้นอย่างนี้ครับเพราะว่ามันคมนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ ด้ามจับก็เป็นยางยางดีนะครับผม หนานุ่มนะครับผมกระชับมือนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีโปรนะครับแถมถุงมือให้นะครับ แต่ว่าผมลืมเอาถุงมือมาให้เบิ่งครับถุงมือกันหนาๆเลยนะครับ อ่าเห็นบ่ครับ อ่าง่ายๆเลยนะครับ จริงง่ายๆอย่างสีนะครับผม เอาอยู่นะครับผมเนี่ยอย่างสีนะครับผมจริงง่ายๆแบบนี้นะครับ ฟันขาดแป๊บเดียวนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมสามารถทักแชททัก inbox ได้นะครับ ตัวนี้ ราคาบ่แพงครับสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับแถมถุงมือไปให้หนึ่งคู่นะครับผมผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ